สวัสดีครับแฟนรายการโฟกัสที่ลำปางโดยอาจารย์สงค์มิ่งเชื้อครับ หลังจากที่ พวกเราได้มีโอกาสสัมผัสกับบรรยากาศ เทศกาลสงกรานต์ ประจำปี 2565 มาหลายวันแล้วก็คงจะต้องพักด้วยความเหน็ดเหนื่อยครับโดยเฉพาะผู้คนที่ กำลังเดินทาง ไปยังพื้นที่ แต่ละจังหวัดโดยเฉพาะกรุงเทพมหานครเพื่อที่จะไปปฏิบัติหน้าที่ ในส่วนภาค ราชการภาครัฐวิสาหกิจรวมถึงองค์กรเอกชนขนาดใหญ่บริษัทห้างร้านต่างๆครับ รวมถึงพี่น้องประชาชนหลังจากที่ขึ้นมาเที่ยว หาญาติพี่น้องรวมถึงมากราบสักการะ พระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ตามวัดวาอารามต่างๆรวมถึงสถานที่ท่องเที่ยวครับ วันนี้ อาจารย์สงค์มิ่งเชื้อเองก็พักผ่อน อยู่ที่บ้านครับก็เลย นึกถึงบรรยากาศนึกถึงแฟนรายการโฟกัสที่ลำปางครับก็เลยมา บันทึกในพื้นที่ ลานบ้านของตัวเองเลยทีเดียวครับสำหรับ ไอ้ตรงนี้เองนะครับเราจะเห็น ในพื้นที่ ที่เราพอจะมีพื้นที่ว่างเราก็สามารถที่จะ ใช้เวลาว่างเป็นงานอดิเรกครับปลูกต้นไม้เป็นไม้ผล เป็นพวกมะนาวเป็น ข่าตะไคร้ รวมถึง ผักคะน้าผักบุ้ง ที่สามารถจะมาประกอบอาหาร ประจำวันได้ อยู่เป็นบางส่วนครับเป็นการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ครับและสำหรับในจังหวัดลำปางของเราในวันนี้ อุณหภูมิก็กระฉูดขึ้นมาถึง 40 องศาเซลเซียส หลายวันในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาครับร้อนอบอ้าวเลยทีเดียวครับเพราะฉะนั้น รายการโฟกัสที่ลำปางโดยอาจารย์สงค์มิ่งเชื้อก็ด้วยความปรารถนาดีครับ ส่งใจไปถึงแฟนรายการทุกท่านครับ สิ่งหนึ่งที่บ้านพักอาศัยถ้าหากเราพอจะมีโอกาส พอจะมีเวลาว่างยามเช้าหรือยามเย็นครับเราก็สามารถที่จะ ตกแต่งในพื้นที่บ้านของเราให้เป็นพื้นที่สีเขียว นะครับหาต้นไม้ดอกไม้ประดับ เข้ามาปลูกตาม รอบๆบ้านเพื่อจะเป็นการลดอุณหภูมิ ที่ ร้อนได้หลายองศาเลยทีเดียวครับตามหลักวิชาการเขาเคยมีความคิด ออกทางเป็นหลักวิชาการว่า บ้านของเรานั้นถ้ามีต้นไม้ยืนต้น รวมถึงเป็นต้นไม้ ประเภทไม้ดอกไม้ประดับในบ้านก็จะทำให้จิตใจเราแจ่มใสรวมถึงเป็นการ ระบายความร้อนได้ดีเลยทีเดียวครับเพราะฉะนั้นต้นไม้นั้นจะเป็นการระบาย ละอองน้ำจากปากใบแล้วก็ที่สำคัญครับเป็นการ คลายอากาศออกซิเจนทำให้พื้นที่อยู่อาศัยของเรานั้นได้มีอากาศอันบริสุทธิ์ครับอันนี้ก็เป็นพื้นที่ บ้านหลังเดิมของอาจารย์สงฆ์ครับ เป็นบ้านไม้สัก ปลูกสร้างมาตั้งแต่ ปี 2500 ครับตอนนี้ก็ย่างเข้ามา 65 ปีแล้วก็ยังเป็น บ้านที่อยู่อาศัยด้วยความอบอุ่นครับ ครับเราจะสังเกตเห็น ฝีมือของช่างโบราณที่เขาทำ กระไดขึ้นบ้าน อย่างนี้นะครับ ครับบ้านของผมเอง ในพื้นที่ตรงหัวบันไดนี่ก็ หาต้น หมาก ต้นว่าน นะครับ เอามาปลูกประดับไว้เพื่อความสวยงามเพื่อจะคลาย ความบางครั้งเรา อารมณ์เครียดๆตึงๆมา <laughs> เราก็สามารถที่จะเอา น้ำเอาปุ๋ย เอาเศษใบไม้ใบหญ้า เพื่อจะมาใส่ให้ เป็นอาหารของ ต้นไม้เป็นปกติครับ ต้นไม้จะแลดูดีนั้นก็จะต้องมีดินที่ดี มีน้ำมีการเอาใจใส่ ต้นไม้อยู่เหมือนกันครับ ทำให้ความเจริญงอกงามหรือความออกดอกออกผลให้ความใบสีเขียวเลยทีเดียวครับนี่ฮะ อันนี้เป็นพื้นที่ รอบๆบ้านของผมเองเลยครับที่ ผมเองก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ครับหาปุ๋ย ธรรมชาติ เป็นกาบมะพร้าวเป็นเศษใบไม้แถวนี้ครับ เอาใส่บนกระถางก็จะทำให้การรักษาความชุ่มชื้นหรือว่าการระเหยของ น้ำในดินได้ดีขึ้นนะครับ ครับรายการโฟกัสที่ลำปาง โดยอาจารย์สงค์ มิ่งเชื้อครับส่งความปรารถนาดีถึงแฟนรายการทุกท่านครับยังไงแล้ว ในเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพอนามัยในช่วง ฤดูร้อนอย่างนี้นะครับสิ่งหนึ่งที่เราควรระวังก็คือ การรักษาเรื่องสุขภาพอนามัยครับ อย่าไปออกไปอยู่ที่โล่งแจ้งที่มีอากาศร้อนๆเนี่ยครับก็จะทำให้เราไม่สบายขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งครับที่เป็นคลายบรรยากาศเขาบอกว่า งานอดิเรกที่เราทำตามบ้านของเรานั้นก็คือง่ายๆครับ หาต้นไม้มาปลูก นะครับเป็นดอกไม้ เราก็จะใช้อารมณ์มีสติในการที่จะ ครุ่นคิด ในเรื่องต่างๆที่ในการจะปฏิบัติหน้าที่ในวันต่อไปก็ใช้ อาศัยต้นไม้อย่างนี้แหละครับ อันนี้บริเวณหน้าบ้าน ครับ เป็นต้นหมาก นี้เราก็หาโอ่ง <laughs> โอ่งที่มันไม่ได้ใช้ใส่น้ำแล้วเราก็เอามาดัดแปลงใส่ดิน หน้าดินธรรมชาติทั่วไปครับ ทำแบบง่ายๆฮะ ไอ้ต้นไม้ต้นนี้เป็นต้นลำไยครับแฟนรายการ ต้นลำไยอายุน่าจะสัก หลายสิบปีเลยทีเดียวครับ ก็ยังยืนต้น เราไม่เน้นเรื่อง ผลของลำไยแล้วครับ <laughs> เพราะเป็นลำไยพื้นบ้านแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เป็นประโยชน์กับ เราเองนั้นก็คือความร่มรื่นความ ที่จะบังฝุ่นบังลมนะครับ และที่สำคัญก็คือต้นลำไยต้นนี้สามารถที่จะคลายอากาศออกซิเจนให้เรา มีอากาศอันบริสุทธิ์ สามารถหายใจได้มีส่งผลต่อสุขภาพอนามัยครับ ยังไงแล้ว รายการโฟกัสที่ลำปาง ได้ ส่งความปรารถนาไปถึงท่านครับถ้าหากท่านยามว่างหาต้นไม้เล็กๆครับมาปลูก ตามหัวบันได ตามหัวนอนตามที่ว่างๆโล่งๆหรือถ้าเรามีเวลาเยอะเราขยันอีกหน่อยก็สามารถจะเอาผักคะน้าผักชีต้นหอมใบกะเพรา ข่าตะไคร้อะไรพวกนี้ครับสามารถที่ จะมาปลูกในพื้นที่ได้ก็ใช้น้ำไม่มากนักนะครับเราปลูกไว้เพื่อประกอบอาหารเท่านั้นเองครับเราไม่เน้นเรื่องการค้าขาย ครับเราเน้นเรื่องการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์แล้วก็ ที่สำคัญครับเป็นงานอดิเรกที่สามารถที่จะลดความเครียดความตึงในความคิดทั้งหลายแหละได้เลยนะครับวันนี้ รายการโฟกัสที่ลำปางโดยอาจารย์สงค์มิ่งเชื้อครับขอขอบคุณแฟนรายการครับที่ให้เกียรติติดตามรายการของเรามาด้วยดีตลอดครับยังไงอย่าลืมให้เกียรติผม กดแชร์กดติดตามเช้าสายบ่ายเย็น รายการโฟกัสที่ลำปางหลากหลายทุกมิติครับยังไงแล้วแฟนรายการถ้ามี ข่าวสารหรือมีสารคดีที่จะให้รายการโฟกัสที่ลำปางไปถ่ายทำให้ฟรีๆนี้ก็สามารถติดต่อมาได้ครับ 096 591 3020 ครับ 096 591 3020 ทีมงานของอาจารย์สงค์มิเชื้อสามารถเดินทางไปถ่ายทำเพื่อเป็นการเผยแพร่ ยกย่องให้กับชุมชนยกย่องครอบครัวรวมถึงเป็นการเรียนรู้ให้สังคมได้มีกำลังใจมากยิ่งขึ้นครับขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ